ครับเพื่อนๆพบกับน้องโฟกัสที่ช่องโฟกัส Toys นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ เริ่มจากมันแรกก่อนเลย มันล้อมันจะหมุนได้นะครับ
อันนี้คือรถอะไรครับ
รถตัก
รถตักอาโชว์ในกล้องโชว์กล้องครับ ใกล้ๆ มีไปไกลๆนิดหนึ่งมันจะได้ไหม ครับผมเอาหมุนลองหมุนดูรอบๆครับ
รอบๆยังไง
อ่าล้อหมุนได้
เราก็ตักได้ด้วยด้วย
ยกได้ ยกที่ตักยกได้
แล้วเรามาดูรถต่อไป
รถอะไรครับ
อันนี้คือรถเทเลอร์
รถเทเลอร์ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำไมมันเทได้ด้วยอ่ะ
ก็มันจะสไลด์ลงมา
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรหลกมีอะไรออกมาด้วยอ่ะ
ครับ รถเทเลอร์ต้องทำยังไงครับ
เดี๋ยวก่อนรู้ละ
รถเทเลอร์ต้องทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นี่ไง
ต้องให้แมคโคร
อย่างนี้
โอ้ถอดได้ด้วย
ปึ๊บ แล้วก็เวลาขึ้น ไม่ขึ้นต้องขึ้นยังไงครับ ต้องเอาแมคโครกดก่อน เห็นไหมแมคโครกด กด กด กดเทเลอร์อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้น เห็นไหม
โอ้ย ต่อไปเรามาดูรถคันต่อไปกัน
อ่า
นี่
รถเทเลอร์ อันนั้นคือรถ
อันนี้ นี่คือรถดำ
ดำ ดำได้
รถดำเป็นหัวหมูด้วย
เป็นหัวหมูอาชูหน่อยครับ เป็นหัวหมู
เทได้ด้วย แล้วหมุนรอบหน่อย
ล้อหมุนได้ทุกล้อ ที่รถเขียนว่าอะไรบ้างครับ มีตัวอะไรบ้าง
เขียนว่า เขียนว่า
อันนี้คันต่อไปแมคโครคันใหญ่ ที่ตักเป็นยังไงครับ
ที่ตักเหมือนที่ ที่ตักเหมือนรถตักเลยอย่างเงี้ย
ครับ แต่อันใหญ่กว่าคันนู้น เอาคันนู้นมาเทียบกัน คันนี้เป็นยังไง คันนี้คันไหนใหญ่กว่า คันไหนใหญ่กว่าครับ คันสีที่ตักดำ
คันนี้คันนี้คันนี้
อันไหนใหญ่กว่า
น่าจะอันนี้
ครับ เห็นไหมที่ตักก็ใหญ่
เราลองมาดูอันต่อไปกัน
ครับผมอันนี้คือ
เหมือนกับอันนู้นด้วย นี่คือ นี่คือรถโอ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วย
ครับ
โว้ เดี๋ยวอันนี้ทำไม่ได้หรอกอันนี้ ขอลองดู ไงมันทำได้อย่างนี้ ลองมาเล่นกันดูนะครับ
อ่าลองเล่นดูครับ หมุนได้รอบไหมที่ตัก รถแมคโครหมุนได้รอบไหมครับ
มันจะไม่มีทรายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตักกันเลยนะครับ อีกรอบนึง ตักสามรอบ เชียวเทได้ จะเอาเทเลอร์ไปด้วย เทเท เออเทได้แล้ว โอ้ชนรถอื่นเลย ต่อไปเรามาดูรถเทเลอร์กันนะครับ รถเทเลอร์มัน ไม่ได้ ก็ได้นิดนึงอยู่ แต่ที่จริงมันจะล้ม แต่ตัวนี้ได้ นี่มานี่ ตัวตัวที่ได้ก็คือตัวนี้
รถแมคโครใช่ไหมครับ
ใช่
แมคโครขึ้นได้ เทรลเลอร์มันจะดัมได้
เริ่มยังไง ได้ยังไง เออ ต่อไปเราเรามาดูรถคันต่อไปจะสักใจ จะสักใจรถ รถ รถดำรถตักไง
รถตัก
ตักมันจับยากนะเนี่ย
ตักยากใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องเอาแมคโคร ให้มันตัก โอเค ของน้องไม่ต้องตักอันนี้ต้องตักได้ ไม่ได้นะ เฮ้ย ไปไหนอะรถตัก ชุบอะไรก่อน โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย